วาระแห่งชาติที่ว่าด้วยเรื่องของสแกมเมอร์ต้องเป็นประเด็นที่ทุกคนต้องคอยจับตาดูการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านเองก็จับตาดูความเคลื่อนไหว จะจับผิดด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องตามไปดูเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะว่ามีเรื่องไหนประเด็นไหนที่รัฐบาลควรจะทำและอาจจะยังไม่ทำหรือว่าบางอย่างอาจจะมีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องตามที่มีการเปิดเผยกันขึ้นมาเนี่ยนะคะว่าถ้าหากเป็นคนที่ถูกอ้างว่านะคะไปยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์แล้วก็กลายมาเป็นคนทำงานด้วยเนี่ยนะคะมันจะสามารถทำงานได้สักกี่มากน้อยมันเป็นประเด็นมันเป็นปัญหาขึ้นมาอย่างนั้นหรือไม่รังสิมันต์โรมบอกว่าขอบคุณนานาชาติในเวที IPU ที่หนุนไทยนะคะดันให้มีการแก้ปัญหาปราบสแกมเมอร์เป็นวาระเร่งด่วนได้สำเร็จโดยบอกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์แรกของไทยในเวทีโลกค่ะในขณะที่ผู้แทนกัมพูชาไม่เข้าร่วมประชุมและไม่ร่วมโหวตโรมก็เลยถามหานะคะประกาศตามหาคนหายว่าหายไปไหนทั้งที่เคยบอกว่าจะไม่คัดค้านนะคะที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU ที่นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ได้ลงมติบรรจุการต่อต้านอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติและอาชญากรรมไซเบอร์เป็นวาระเร่งด่วนของปีนี้หลังร่างข้อมติที่เสนอโดยรัฐสภาไทยได้รับเสียงสนับสนุนเกิน 2 ใน 3 ของสมาชิกกว่า100 ประเทศซึ่งถือเป็นวาระเร่งด่วนเพียงเรื่องเดียวของปี 2025 นะคะและสร้างประวัติศาสตร์ให้รัฐสภาไทยในเวทีโลกเบื้องหลังความสำเร็จมาจากการประสานงานอย่างเข้มข้นของคณะผู้แทนรัฐสภาไทยซึ่งนำโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภาและทีมไทยแลนด์ที่เจรจากับทุกกลุ่มทุกภูมิภาคปรับเนื้อหาขยายจากการต่อต้านสแกมเมอร์ข้ามพรมแดนไปสู่การครอบคลุมอาชญากรรมองค์กรที่คุกคามประชาธิปไตยและความมั่นคงของมนุษย์ การประชุม IPU ในปีนี้มีการเสนอวาระเร่งด่วน 2 เรื่องคือการช่วยเหลือมาดากัสการ์เสนอโดยแอฟริกาใต้และการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและไซเบอร์เสนอโดยไทยอาร์เจนตินาชิลีโปแลนด์และสวีเดนผลการลงคะแนนร่างของมาดากัสการ์ได้ 743 เสียงเห็นด้วยขณะที่ร่างของไทยได้ 850 เสียงเห็นด้วยและ 200 เสียงไม่เห็นด้วยเกินกว่าคะแนนขั้นต่ำ 601 เสียงจึงได้รับเลือกเป็นระเบียบวาระเร่งด่วนของปีนี้ขณะที่ผู้แทนกัมพูชาไม่ได้เข้าร่วมประชุมและไม่ร่วมโหวตค่ะนายรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนเป็นผู้เสนอร่างข้อมติของไทยโดยระบุว่าปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและไซเบอร์เช่นการฉ้อโกงการหลอกลวงออนไลน์และศูนย์คอลเซ็นเตอร์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้มีเหยื่อนับแสนคนสูญเงินกว่า 15,000 ล้านดอลลาร์และถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยเขาได้มีการเรียกร้องให้รัฐสภาทั่วโลกร่วมมือกันหยุดยั้งปัญหานี้ ข้อเสนอของไทยได้รับเสียงปรบมือจากที่ประชุม แต่ก็มีผู้แทนรัสเซียคัดค้าน โดยอ้างว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอน เนื่องจากส่งเอกสารช้าเกินกำหนด 48 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามประธานที่ประชุมและคณะกรรมการบริหาร IPU ได้ชี้แจงว่า ร่างข้อมติดังกล่าวเข้าเกณฑ์วาระเร่งด่วนใหม่ และให้สมาชิกตัดสินผ่านการลงคะแนน สำหรับบรรยากาศการโหวตก็เป็นไปอย่างตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศมีจำนวนเสียงไม่เท่ากัน และสามารถแบ่งคะแนนได้ เช่น เพิ่มความซับซ้อนในการคำนวณผล แต่ว่าท้ายที่สุดไทยก็สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนได้เกินเกณฑ์อย่างขาดลอยนะคะ รังสิมันต์ โรมในฐานะสมาชิกรัฐสภาไทยที่เข้าร่วมประชุมสมัชชาสหภาพ รัฐสภาได้เปิดใจถึงกรณีที่ร่างข้อมติของไทยว่าด้วยการปราบปรามสแกมเมอร์และองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติชนะโหวตในวงประชุมใหญ่ IPU ได้รับการบรรจุเป็นวาระเร่งด่วนครั้งประวัติศาสตร์ว่า แม้จะได้รับความร่วมมือที่ดีมาก โดยเฉพาะจากประเทศในภูมิภาคเอเชียด้วยกัน แต่การจะชนะโหวตด้วยคะแนน 2 ใน 3 นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย รังสิมันต์ โรมอธิบายว่าความยากเป็นเพราะคะแนนจากกลุ่มประเทศที่แบ่งกันตามภูมิภาค เช่น แอฟริกา ละตินอเมริกา ยุโรป แต่ละกลุ่มมีคะแนนรวมกันสูงมาก โดยเฉพาะยุโรปที่มีคะแนนมากที่สุด ไทยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเจรจากับประเทศต่างๆเหล่านั้น เพื่อขอการสนับสนุน และบอกว่าต้องขอบคุณประเทศออสเตรเลียที่สนับสนุนไทยอย่างแข็งขัน ช่วยเป็นตัวเชื่อมให้ไทยได้คุยกับกลุ่มประเทศในยุโรป โดยเฉพาะโปแลนด์ที่ทำหน้าที่เชื่อมไทยกับประเทศในยุโรปชาติอื่นๆ อย่างเช่นสวีเดน และก็ยังรวมถึงละตินอเมริกาด้วย นายรังสิมันต์ยังได้เล่าถึงจุดพลิกเกมที่ทำให้ร่างข้อมติของไทยกลายเป็นร่างที่ได้เปรียบ และชนะโหวตในที่สุดว่า เบื้องต้นไทยโฟกัสเฉพาะเรื่องศูนย์กลางสแกมเมอร์และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนเท่านั้น แต่เราก็ต้องยอมรับว่าการจะได้รับเสียงสนับสนุนมากพอ ต้องมีการเจรจาและสอบถามความต้องการของเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่นๆด้วย และเราพบว่ากลุ่มประเทศลาตินอเมริกาและยุโรปต้องการผลักดันเรื่องอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติ และขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งเมื่อทีมรัฐสภาไทยนำมาพิจารณาแล้วก็พบว่าเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ของไทยด้วยเช่นกัน จึงนำประเด็นความต้องการเหล่านี้มารวมกันกับของไทยและประสานงานกันอย่างใกล้ชิด โดยทีมเลขาของรัฐสภาก็ร่วมทำงานด้วยกันจนดึกดื่นทุกคืน ต้องพูดคุยเจรจา เพราะการจะนำ3เรื่องจาก3ทวีปมารวมกันเป็นข้อมติเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถึงแม้จะมีหัวข้อใหญ่เดียวกัน แต่ว่ามีรายละเอียดที่แตกต่างกันมาก แต่ข้อดีก็คือว่าเมื่อร่างข้อมตินี้ผ่านเกณฑ์2ใน3และได้รับการบรรจุเป็นระเบียบวาระเร่งด่วน เมื่อถึงในชั้นของกรรมาธิการยกร่างคงจะทำงานกันง่ายขึ้น เพราะเหมือนกับได้ทำงานร่วมกันมาก่อนแล้ว มีการตั้งข้อสังเกตจากรังสิมันต์โรมนะคะถึงท่าทีของไทยว่าขออภัยค่ะถึงท่าทีของกัมพูชาว่าหายไปไหนทำไมไม่มาโหวตทั้งที่ตอนแรกก็พูดทำนองว่าจะไม่คัดค้านแต่ท้ายที่สุดก็หายไปซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าการทำงานเรื่องสแกมเมอร์จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกประเทศ คุณรังสิมันต์โรมได้กล่าวทิ้งท้ายถึงความสำเร็จในครั้งนี้ว่าถือเป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เพราะเป็นร่างข้อมติเพื่อเสนอเป็นวาระเร่งด่วนร่างแรกที่เสนอโดยประเทศไทยและผ่านเข้าสู่เวทีใหญ่ IPU ได้สำเร็จและยังถือว่าได้คะแนนโหวตสูงมากเพราะตั้งเป้าไว้ว่าได้ประมาณ700คะแนนก็มากแล้วแต่คะแนนออกมาไปมากกว่า800คะแนนโอกาสนี้รังสิมันต์โรมยังได้กล่าวขอบคุณนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาและทีมสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่รัฐสภาทุกคนอีกด้วยค่ะ